สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับแพนอีกครั้งกับเกม Monster Hunter World Iceborne โอเค เมื่อวานนี้นั้นแพนได้ลงคลิปของปืนเบาลูกปรายไปแล้วเนาะ คราวนี้ก็มาถึงปืนหนักลูกปรายกันบ้าง ก่อนอื่นต้องบอกว่า ปืนหนักเนี่ย จริงๆแล้วแพงมีเซตของแพงอยู่คือเป็นปืนซาฟี่นะคะ แต่ว่าอันนั้นคือติดโล่เนาะ อันนี้เป็นเซตของปืนจินดำนะคะ ที่ว่าไม่ติดโล่ค่ะ ส่วนตัวมันมีคนถามมาว่าปืนนี้กับปืนเสือฟอสแฟงอะอะไรดีกว่ากัน ส่วนตัวแพงชอบปืนจินดำเนาะเพราะว่าฟอสแฟงอะกว่าจะโมปืนอะให้แบบ reload recoil มันโอเค แบบพอที่จะยิงได้ดีๆหน่อย ก็4ช่องแล้วอะแล้วก็เพราะงั้นมันติดโล่ ถ้าจะติดโล่ก็จะติด shield ได้อีกช่องหนึ่งเนาะ mod ปืนมันมี5อันอะไปแล้วซะ4อะมันจะเหลืออยู่ช่องเดียวในการแบบใส่พวกโจมตีหรือว่า scope อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่มีเพชร skill ด้วยเนาะ แล้วก็พลังโจมตีก็เบากว่าพี่จินด้วย ก็เลยแบบจินดำดีกว่า โอเค เซตนี้แพงเป็นลูกปรายสายที่ว่าไม่ติดโล่นะคะ แต่ว่าแพงใส่ earplug มาแทนเนาะ ก็จะได้ยิงสะดวกสะดวก ตอนแรกแพงกำลังคิดอยู่ว่าหรือแพงจะใส่ evade 5มาดีนะ แต่ไปมาแพงก็เลยคิดว่า evade 5เนี่ยโอเคมันกลิ้งหลบเสียงได้ก็จริง แต่ว่าแพงจะเสียจังหวะในการยิงฟรีๆไปเลย ในขณะที่ถ้า monster บางตัวเนี่ยเขาคำรามอยู่แล้วเราแบบไม่ต้องกลิ้งหลบอะ่ะ คือยิงต่อได้เลยอะ่ะ ก็โอเคอยู่นะ ก็เลยใช้เซตนี้แหละค่ะ แต่ข้อเสียของเซตนี้คือ โอเคมันเป็นสาย DPS ที่ว่าแทบจะไม่มี skill เอาตัวรอดเลย แบบไม่มี evade อะไรแบบนี้เนาะ ก็คือกลิ้งหลบอย่างเดียว ดังนั้นสิ่งที่แพงทดแทนคือ แพงเอาน้องแมวสายโล่มาค่ะ ก็เนาะเซตนี้เอาไปโซโล่ค่อนข้างสบายอยู่นะ แต่ว่าถ้าลงทีมก็อาจจะต้องปรับนิดหน่อยเนาะ ใส่ฟินฟรี ใส่อะไรก็ตามสบายเลย เวลาลงทีมแพงชอบ เขาเรียกอะไรอะแพงจะชอบติดโล่ค่ะ แต่ว่าแล้วแต่เนาะ เซตนี้ก็เอาไปลงทีมได้เหมือนกันแหละ แต่ว่าให้เพื่อนช่วยเปิดแผลเปิดอะไรเนี่ย แล้วเราก็หาตำแหน่งยิงก็จะดีเหมือนกันเนาะ คือแพงจะบอกว่ามันแรงมากเลยแหละ มันสะใจมากจริงๆ โอ๊ย อีกอย่างคือกระสุนของปืนจินเนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันเป็น Wyvern Snipe ใช่ไหมก็ดีตรงที่เปิดแผลไว ไวกว่าปืนแรมโบ้นะคะ ซึ่งโอเคเลย มีคนถามว่าไอ้ แมลงแดงๆที่บินตามแพงคืออะไรเนาะเห็นหลายคลิปแล้ว น้องเป็นแพนเดนต์นะคะก็ไปซื้อจาก store มาได้เนาะที่มันมีผีเสื้อมีแมลงจินอะไรแบบนี้เนาะ โอเคเปิดแผลจินเนี่ยเอ้ยไม่ใช่สินารุก้าเนี่ยแพงแนะนำให้เปิดตรงหัวกับตรงหางเขานะคะตรงโคนหางเขาเนี่ยยิงแรงมากเลย ก็ถ้าสมมุติเปิดได้2ที่เนี่ย ตอนน้องไปตีโล่เงี้ยไปตีพวกเด็กปั๊มเนี่ย เราก็ยิงหางได้พอน้องหันมาหาเราเราก็ยิงหัวได้อะไรแบบนี้เนาะสบาย สบายสบาย ที่เลือกนารุก้ามาเพราะว่าหนึ่งคือเมื่อวานนี้คลิปปืนเบาแพงก็เล่นนารุก้าไปใช่ไหมแล้วก็อีกอย่างนารุก้าค่อนข้างไวค่ะดังนั้นแล้วเนี่ย ไม่ติดโล่เนี่ยก็ สนุกสนานเลยอะ Dancing on the floor เลยทีเดียว หนึ่ง สองแพงพยายามจะเอา Agitator นะคะ ถ้าถามว่า Flint ได้กับ Agitator ได้เอาอะไร ถ้าเลือกได้เอาทั้งคู่แต่ถ้าเลือกไม่ได้ก็เอา Agitator ก่อนแล้วกันเนาะ โอเคเห็นไหมแรงไหม พอ Agitator ทำงานก็จะแรงขึ้น แหมโกรธแล้วนี่แน่นี่แน่ ฉันไม่หลบหรอกคือเหยียบปักห้าให้มันรู้ไปสินี่ไงน้ำลายยืดเห็นไหมเราทำ damage ได้ถี่กว่าในขณะที่ถ้าเป็น evade เนี่ยปืนหนักเนี่ยมันเสียเวลากลิ้งนิดนึง มันก็ไม่นานมากหรอกแต่ว่ามันเสียเวลาคือจังหวะที่เรากลิ้งหลบอะเราอาจจะยิงได้สัก2 ถึง 3 ชุดเลยอะ นึกออกไหม โอเค สาดกระสุนไปแบบนี้เดี๋ยวน้องก็ตายแล้ว <laughs> อาวุธแมวที่แพงแนะนำก็อาวุธชานะคะชาหรือหลับก็ได้เนาะส่วนตัวแพงชอบชามากกว่าเนาะ ก็ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะคะ ไม่ลุกฉันไม่ลุกไปนู่น จะนอนยิง ต้องสารภาพอย่างหนึ่งคือชุดเนี้ย แพงยัง augment ไม่สุด ตัวชุดนะคะ แต่ก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่ง เนาะตอนนี้ขาดแคลนหิน Great Spirit มากเลยเพราะว่ามัวแต่ไปเล่นเกมอื่นเอ้ยไม่ใช่เพราะว่าไม่มีเวลาฟาร์มเท่าไหร่นะคะ ก็นั่นแหละ รำคาญปีกจังเลยเอาหัวมาสิ เนี่ยเห็นไหมหัวเปิดอยู่แพงก็จะไม่เปิดแผลละ ยิงต่อ เฮ้ยขอหน่อยอยู่นิ่งๆ อ้าว Agitator หมดอีกแล้วก็ตบสินะทำไมนารุก้ามันใจดีจังเลยอะ <laughs> โอเค เด็กปั๊มทำได้ดีมากแงบ สกีงับใคร ไปนู่นกำแพง โอเคเดี๋ยวพอน้องลุกมาก็น่าจะ ใกล้ตายแล้วนะคะฉันก็จะปราณี จับเขาแล้วกันเนาะ เนี่ยน่าจะจับได้แล้วแหละ ทำไง จับตายแล้วกันนะนิสัยแบบนี้ เดี๋ยวเถอะ เฮ้ย ไอ้นี่ใช้ได้แล้ว นารุก้า หันมานี่เร็ว โอ้ย สวย ตายแล้ว เรียบร้อย ก็เนี่ยแหละค่ะ เซตปืนหนักที่ว่า ลูกปรายไม่ติดโล่ของแพงเนาะ ก็ชอบกดไลค์ ใช่กดซับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้นั้น สวัสดีค่ะ เพิ่มเติมเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าแพงจะเอาปืนหนักระเบิดมาลงให้เนาะ แพงปรับเซตเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ ก็เจอกันเนาะ บ๊ายบาย
1, 2, 1, 2, 3, 4.